โอ้โห เรียบร้อย ดับได้ไงอ่ะ โอ้ เฮ้ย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  สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ศรีขอรภูมิ มาดูทีมงานผู้ใหญ่พจน์กันหน่อยครับ ห่างหายไปนานครับ โอ้ ฤดูกาลแรกสวัสดีครับ ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย มาจากบ้าน มาหาโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ไปดูด้านล่างบ่อครับ ผู้ใหญ่พจน์ครับ บ่อนี้ก็2 ฤดูกาลแล้ว สูบน้ำออกเรียบร้อยครับ พร้อมลุยหน้าแล้ง SK 135ครับตัวนี้เป็นอาร์มชัก เป็นแบบ บูมยาวได้ เอางานเหมาครับ วันนี้ลุยแค่3 คันครับ รถยังน้อยอยู่ โอ้ เอางานเหมาใส่น้อยยัง เอามาดู ร็อกแดงกันหน่อย น่าจะเป็นตัวท็อปในทีมงานนะคันนี้เนี่ย ยาวเลยยาวเลย ก็ขุด น่าจะทำทางลงด้านล่างก่อนครับ พอดีแหละรอน้ำแห้ง ได้กลิ่นโซล่าจากไหนนี่ จากแมคโครบ่ เก่านอกของแท้ครับ135 SR ฤดูกาลที่แล้วก็ติดลมนะคันนี้ครับจมกลางสระเลย เพิ่งลงงานวันแรกครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะมี รถดั้มมาวิ่งช่วยอีกประมาณ 3-4 คันนะ เอาไป เรียบร้อย ดับได้ไงอ่ะ โอ้ เฮ้ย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 โอ้รอบแรกดับเลย แสดงว่าคันเร่งมีหนามเลยเนี่ย โอ้โห โหสายควันซะด้วยครับ แม่ โอ้ ฤดูกาลแรกก็จะเขินๆหน่อยครับ โอ้ ปลาน่าจะเยอะนะ ฤดูกาลนี้น่าจะเสร็จครับบ่อนี้ ก็ลงอีกชั้นหนึ่งก็ดินก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ได้อยู่เกือบ พันเที่ยว เดี๋ยวรอชมอีกคันครับ มาชมต่อรอบสองครับ ตอนแรกนึกว่าวิ่ง3คัน แต่ได้วิ่ง2คันครับ มาชมรอบสองกันครับ ฮะ มาเยอะไหมพรุ่งนี้ มาเยอะไหม อ๋อ อันนี้ ถมกี่เที่ยวนี่ ถมกี่เที่ยวอยู่นั่น 2,000 เที่ยว ดินพอไหมนี่ อ๋อ โอ้ 2,000 เที่ยวเลยนะ ถือว่างานใหญ่อีกงานนะเนี่ย 2,000 เที่ยวครับ เริ่มงานใหญ่ ในต้นฤดูกาลเลยครับ ดินก็ไม่แข็งเท่าไหร่ครับขุดง่ายมากเลยครับ ติดทางรถไฟครับทางรถไฟอยู่ตรงนี้เลย เอาลุย เต็มเรียบร้อยครับ โอ้ ร็อกแดงก็มาแล้ว เริ่มงานวันแรกก็ลุยกัน2คันไปก่อน ไป เดิมๆครับฟูโซ่ ควันดำจัด เอาขอชมร็อกแดงอีกรอบครับ เมื่อกี้ดับไปรอบหนึ่ง รอบนี้จะดับหรือเปล่า ฮะ โอ้ ยังไม่เต็มอีกครับ เอาไป นี่ โอ้ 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 ใครว่าไม่แรง อ่ะชมต่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ